สงสัยกันใช่ไหมครับว่างาน PGC 2025 รอบ Group Stage กับ Last Stage ที่ Central World House เนี่ยมาแล้วต้องทำอะไรกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้าง ตามผมมาแต่ก่อนจะไปดูกิจกรรมกันนี่ตรงนี้ก่อนเลย ห้ามพกอาวุธ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำอาหารเข้าหอ ห้ามนำสุราหรือของมึนเมาเข้ามาในภายในงาน และถอดหมวกก่อนเข้างานนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณต้องรับรู้เรื่องนี้ ว่าในพื้นที่นี้มันจะมีการถ่ายทำหรืออัดคอนเทนต์กันอยู่เพราะงั้นถ่ายติดหน้าใครห้ามฟ้องร้องกันเอง แฮ่แต่ขออนุญาตกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามาที่นี่ถ้าอยากเข้าร่วมกิจกรรมมีอะไรกันบ้างตามผมไปเลย เดินเข้ามาในงานจุดแรกที่คุณต้องมาทำคือลงทะเบียนก่อน ตามนี้ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดผมเป็นคนที่เป็นท่านผู้ชมที่รัก PUBG มาจากบ้านเนี่ยมาถึงปุ๊บต้องทำอะไรบ้างฮะ
ค่ะก็มาถึงนะคะ เราจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นกระดาษ เราจะแจกตัวนี้ให้ก่อน ซึ่งตัวนี้จะมีช่องทั้งหมด 4 ช่องเอาไว้สแตมป์นะคะก็คือถ้าสแตมป์ครบอย่างนี้ปุ๊บเราจะได้สิทธิ์แลกกาชาปอง
ครับ
1 ตัวค่ะ
ในกาชาปองมีอะไรบ้างอ่ะ
ในกาชาปองนะคะ ก็จะมีเป็นของนี่ค่ะ ก็จะมีไอติมค่ะ แล้วก็มีรหัสเกม
อ๋อ
แล้วก็นอกจากรหัสเกมก็จะมีรางวัลใหญ่เป็นคีย์บอร์ด เป็นเมาส์ เป็นหูฟังค่ะ
วันนี้กูเอาคีย์บอร์ดกลับบ้านกูพูดได้คำเดียว วันนี้กูเอาคีย์บอร์ดกลับบ้านย้ำอีกหนึ่งครั้งมาถึงจุดลงทะเบียนครับเจอสาวสวยแบบนี้เขาจะแจกใบนี้มาให้คุณไปเล่น Stamp Rally เป็นกิจกรรม 4 จุดด้วยกันเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแต่ละจุดว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมไม่เล่นจริงนะไม่ไหวเดี๋ยวหัวใจเต้นแต่จะพาไปแนะนำไปเดี๋ยวไปดูจุดแรกกัน เราอยู่กิจกรรมแรกครับเขาเรียกว่ากิจกรรม test reflex ซึ่งไม่เหมาะกับคนแก่อย่างผมเลย เขาให้เลือกเล่น1ใน 2 อันนี้นะครับอันแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสวิตช์มันจะมีไฟขึ้นตามสวิตช์เราก็ต้องกดให้ทัน ขึ้นตรงไหนไปกดขึ้นตรงไหนไปกดประมาณนี้ส่วนอีกอันนี้เราเห็นกันทั่วละมันจะเป็นเหมือนไม้จับแล้วเวลากดเล่นนะมันก็จะหล่นลงมาแล้วเราให้จับแบบจับให้ทันอ่ะก่อนที่มันจะตกพื้น มันเป็นกิจกรรม test reflex ย้ำนะครับว่าเล่น1ใน 2 นี้ไม่จำเป็นต้องเล่น2อันนะครับเล่นอันไหนก็ได้ขอแค่บอกทีมงาน เหนื่อยวะ ไม่เล่น <laughs> เล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้ ประมาณนี้อันนี้คือให้เลือกได้ระหว่าง1ใน 2 อันนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปเล่นเองแค่นี้กูเหนื่อยแล้วอันนี้คือกิจกรรมแรก เราอยู่จุดที่2ครับเป็นจุด2 vs 2นะครับน้องๆเนี่ยจะได้ลงมาเล่นแบบนี้เลยก็คือมาทีมละ2คนแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันมี player cam เหมือนนักแข่งเลยอ่ะมันสามารถขึ้นจอตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็จัดทีมกันมาเนาะ ประมาณนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้คือจุดที่2ครับที่เป็น2 2 vs Rally นะครับพอเล่นเสร็จแล้วเราก็ไปเขาปั๊ม นี่อย่างนี้ครับแล้วเราก็มาปั๊ม เนี่ยอ่ะเมื่อกี้หลังจากแพ้ผู้หญิงตรงโซน2-2นะครับน้องเขาเก่งมากไม่ไหวละเลยมาโซนที่3ง่ายหน่อยหยิบโทรศัพท์ของท่านผู้ชมออกมานะครับแล้วก็สแกน QR code ตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ก็สามารถกดเข้าไปเลยครับว่าคุณจะ follow ช่องทางไหนของ KRAFTON Thailand นะครับก็กดได้เลยแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นง่ายมากอันนี้ง่ายมากแล้วพอกด follow ปุ๊บ follow เสร็จปุ๊บกลับมาจุด register ที่1นะครับ แล้วเขาก็จะนี่ผมโกงนะผมยังไม่กดเลย เอาละครับมาถึงกิจกรรม Stamp Rally จุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดที่ 4 จุดนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับก็สามารถหยิบโทรศัพท์ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขึ้นมาถ่ายรูปตัวเองเนาะแล้วก็แฮชแท็กตามนี้เลยครับ #PUBG ภาษาไทย #PUBG ภาษาอังกฤษ #KRAFTON #PGC 2025 และ #PUBGUNITED2025 ตามนี้ครับลงในโซเชียลของตัวเองนะครับแล้วก็ไปรับสแตมป์ได้เลยนะครับซึ่งการถ่ายรูปมีอีกแบบด้วยนะเขามีเครื่องถ่ายรูปให้ คุณก็สามารถมายืนตรงจุดนี้ mark ดำนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับหลังจากถ่ายแล้วแฮชแท็กนะครับแล้วลงโซเชียลตัวเองนะครับกลับมาที่จุด register นะครับเพื่อมารับแต้มที่ 4พอหลังจากที่สแตมป์ครบ 4 จุดแล้วนะครับเราก็จะมาที่เจ้าตู้คีบตุ๊กตานี้นะครับมันจะมีของรางวัลตามนี้ที่เขาตั้งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็เป็นของ gaming gear จากโลก้านะครับเยอะแยะมากมายเลยคีย์บอร์ดนะครับเขาจะมีพนักงานสาวสวยรอรับอยู่เรายื่นให้เขาไป
เออค่ะ
แล้วไงต่อฮะ
อันนี้นะคะ ถ้าสมมติคีบไม่ขึ้นเลย ให้โอกาสคีบได้3 ครั้ง
อ้าวไอ้ฮะมีดู <laughs> คือมีพลาดด้วยแต่มีโอกาสคนละ3
มีพลาด
ครั้ง
คนละ3 ครั้ง
ถ้าผม3 ครั้งพลาดหมดเลย
ก็ได้เป็นแทททูแทน
แทททูนะแปะตัวด้วยแล้วผมสามารถไปเล่นใหม่ได้ป่ะหรือแค่วันอ๋อได้เหมือนกัน
ได้ ค่ะ
ไม่จำกัดรอบ
ไม่จำกัดจนกว่ากาชาจะ
ไม่จำกัดรอบจนกว่ากาชาจะหมดอ่ะใครสายปั๊มมานะอ่ะเดี๋ยวไงฮะผมก็ได้เลยฮะ
เลื่อนได้เลย
ไอ้เหี้ย ตาไม่ดี คีย์บอร์ด Mango Sticky Rice จากโลก้า 300 GC ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเยี่ยมเซนเซอร์ให้กูด้วย คนที่มาอย่างที่บอกผมย้ำไว้นะครับสำหรับ PGC 2025 รอบ Group Stage และรอบ Last Stage ที่ Central World House นะครับ ด้านหน้ามีกิจกรรมให้ 4 อย่างสนุกมาก ๆ เล่นแล้วเล่นอีกก็ได้ เล่นแล้วมา random ไม่ได้เล่นอีกจนกว่ากาชาในตู้มันจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยละกัน เนี่ยคุ้มนะ